TECNO POVA หก Pro 5G เร็วแรงก้าวข้ามขีดจำกัด
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวเรื่องกล้องนะครับของ TECNO POVA หก Pro 5G นะครับ รุ่นนี้อ่าก่อนอื่นขอบอกสเปคกันอีกสักรอบนะครับ กับ TECNO POVA หก Pro 5G มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus นะครับอ่ามีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยลดเสียงรบกวนนะครับ ก็คือมีลำโพงสเตอริโอฮะคู่บนล่างนะครับอ่าแล้วก็มีชิปประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ เป็นชิป gaming ด้วยนะครับ แล้วก็ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับอ่ามีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิกนะครับร่อนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกอ่ารองรับ micro SD card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย iOS สิบสี่ นะครับ ให้กล้องหลัง สอง ตัวนะครับ ที่มีทั้งเลนส์หลักนะครับ ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์เสริมเป็นเลนส์ depth นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ตัวใส่ซิมการ์ดด้านนี้ฮะ รองรับนาโนซิม สอง อันนะครับ อ่า แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อก็มีทั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี ด้วย แล้วก็มีการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ รวดเร็วมาก สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ อ่า แล้วก็มีให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไวถึง เจ็ดสิบ วัตต์ เรียกว่าชาร์จเร็วมากนะครับ แล้วก็มีบายพาสชาร์จก็คือเล่นเกมไปด้วย ชาร์จไปด้วย ใช้งานไปด้วย ชาร์จไปด้วยได้ด้วยนะครับ อ่า ชาร์จไวมาก โอเค อย่าให้เสียเวลาเรามาดูกล้องกันก่อนนะครับ อ่า กล้องของ TECNO POVA หก Pro 5G นะครับ เริ่มต้นก็คือโหมด เอ ไอ นะครับ โหมด เอ ไอ มาที่ตั้งค่านะครับ ก็สามารถเลือกชัตเตอร์ได้ เป็น grid ก็คือสี่เหลี่ยมนะฮะ เป็นตารางเวลาถ่ายรูปก็จะเป็นวางตำแหน่งของตัวแบบได้ แล้วก็มี เอ ไอ Focus มีตำแหน่งที่ตั้ง แล้วปรับแต่งปุ่มระดับเสียง แจ้งเกี่ยวกับเรื่องเลนส์สกปรก สามารถเปิดตัวนี้ฮะ ว่าถ้าเลนส์สกปรกก็แจ้งเตือนได้ด้วย แล้ว เอช ดี อาร์ แล้วก็มีการปรับแต่งลายน้ำก็คือภาพแล้วใส่ลายน้ำลงไปนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของเรานะครับ จับเวลาวิธีการถ่ายภาพ ระบบแต่งภาพด้วย เอ ไอ นะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เรียกคืนเริ่มต้นนะครับ เรียกคืนค่าเริ่มต้น โอเค แล้วก็มาดู ก็มีโหมด เอ ไอ นะครับ ปัดไปทางซ้ายก็เป็นโหมดวิดีโอนะครับ ปัดไปทีก็จะเป็นโหมด กล้องคู่นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า แล้วมาทางด้านขวานะครับ จาก เอ ไอ อันกลางก็มาด้านขวาเป็นรูปบุคคลนะครับ แล้วก็มีโหมดประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ ไปทีก็เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเขาก็จะมี Slow Motion อ่า มี Time Lapse มีภาพยนตร์ มี เอ อาร์ มี Sky ตัวนี้ผมก็ชอบนะ Sky Shop ก็คือฟ้าเป็นฟ้าเลยเวลาถ่ายภาพฟ้านะ แล้วก็มืออาชีพก็คือสามารถปรับรูปแสงปรับ F ต่างๆได้นะครับ แล้วก็พาโนรามามุมเรียกว่าเลนส์มุมกว้างนะครับ แล้วก็เอกสาร แล้วก็ เอ อาร์ อ่า เดี๋ยวภาพตัวอย่างต่างๆผมก็จะ อ่า ถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ อืม ว่าภาพออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันเนาะ โอเค ก็วิดีโอก็สามารถมาปรับตั้งตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะเลือกข้างบนก็เป็นแบบ เนี่ยฮะ เลือกได้ความละเอียดเลือก อ่า รูปแบบได้ ไฟแฟลชได้นะครับ อ่า เอ ไอ Cam บุคคล เอ่อ จาก อ่า ให้ดูตัวอย่างเล็กน้อยดีกว่า ตัวอย่างเล็กน้อยที่ผมถ่าย แต่ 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 อ่า ปรับแสงนิดนึง เรียกว่าคมชัดมากครับ อันนี้ลองถ่ายภาพดอกไม้ไหว้พระนะครับ อ่า อันนี้ภาพปกตินะครับ เอ ไอ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ภาพบุคคลนั่นเอง อันนี้ก็ไปถ่ายที่วัดสมานนี่เองครับ องค์แบบแบบ อ่า องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์นอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสครับ สดใสมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลง ลงภาพให้ดูอีกทีดีกว่าเนาะ ว่า ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ เนี่ยเก็บภาพมุมกว้างได้กว้างจริงครับ อันนี้ภาพสีสันครับ ชาเขียว อ่า ไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใดนะ อันนี้คือภาพที่ได้ครับ อันนี้น่าจะเบอร์นะ อ่า เป็นภาพ อ่า เนี่ยสีสันออกมาก็สวยครับ สมจริงมากครับ เป็นดอกไม้ อ่า เป็นดอกไม้ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลงภาพให้ดูอีกทีดีกว่าว่าออกมาเป็นยังไง สีสันเขาจะสวยงดงามแค่ไหน โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ภาพแรกก็จะเป็นชาเขียวนะครับ จะเห็นได้ว่าสีสันเขาโอเคครับ ด้านซ้ายจะเป็นภาพปกติ ด้านขวาจะเป็นหน้าชาลังเบลอนะครับ อันนี้ภาพภาพพิฆเนศนะครับ วัดสมาน อันนี้ก็ภาพน้องนางแบบนะครับ ถ่ายคู่กับรถสีเขียวนะครับ เป็น เอ ไอ โหมดธรรมดานะครับ เป็น เอ ไอ กล้องหลังนะครับ เป็นภาพ เอ ไอ Cam อ่า เอ ไอ Cam อันนี้เป็นภาพ เอ อาร์ นะครับ จากกล้องหลัง เอ อาร์ ก็คือจะมีลูกเล่นหูกระต่ายอะไรเงี้ย อันนี้ก็ภาพ เอ ไอ Cam ธรรมดา แล้วก็มี อันนี้ก็กล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้า ถ่ายน้องนางแบบเขาไปถ่ายดูนะครับ เป็นภาพเซลฟี่นะครับ ภาพกล้องหน้าหน้าช่างเบลอนะครับ ภาพบุคคลนะครับ โหมดภาพบุคคลฮะ หน้าชัดหลังเบลอ ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นมาครับ อันนี้เป็นภาพกล้องหน้าที่เป็น เอ อาร์ นะครับ ก็จะมีการ์ตูนให้สวมเป็นหน้าต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ ลองไปเล่นดูได้นะครับ
รีวิววิดีโอกล้องหน้า TECNO POVA หก Pro ห้า จี รีวิววิดีโอกล้องหลัง TECNO POVA หก Pro ห้า จี รีวิววิดีโอคู่ TECNO POVA หก Pro ห้า จี
ต่อไปก็เป็นโหมดภาพยนตร์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรีวิวกล้องของ TECNO POVA หก Pro ห้า จี นะครับ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือไปช็อปกันได้ที่ Shopee Mall นะครับ Lazada และ TikTok Shop ครับ กับ TECNO POVA หก Pro ห้า จี ครับ สวัสดีครับ